การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบฟอกเขียวของประเทศไทย คำว่าการฟอกเขียวเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2523 ถึงปี 2533 ที่ซึ่งเป็นช่วงที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือวิกฤตสภาพภูมิอากาศเริ่มเข้ามาเป็นประเด็นถกเถียงกระแสหลัก ทำให้หน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไม่อาจรับมือกับประเด็นถกเถียงในสังคมได้ทำให้เกิดการสถาปนาวัฒนธรรมการทำงานแบบฟอกเขียวขึ้นมาชุบองค์กรให้ดูเหมือนมีคุณูปการนานาประการในสังคม
วัฒนธรรมการทำงานแบบฟอกเขียวขององค์กรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
1. กำหนดภารกิจอำนาจหน้าที่ที่ทำให้เข้าใจผิด
โดยการจัดทำเอกสารที่เป็นทางการที่กำหนดว่าองค์กรของตนจะรับผิดชอบในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างครอบคลุมครบถ้วนแต่ในความจริงนั้น ผลผลิตที่เกิดจากการทำงานทำได้แค่การทำงานแบบตั้งรับทำงานแบบเอาหน้าเป็นการทำงานเชิงรุกแบบหลอกลวงบิดเบือนประชาชนต้องออกแรงหาที่พึ่งเอาเองลำพังพรรคพวกหน่วยงานของรัฐในรัฐราชการปรสิตไม่สามารถพึ่งพาได้แม้องค์กรอิสระเองก็พึ่งพาได้ยาก
2. สร้างเป้าหมาย หรือสร้างผลผิดองค์กรที่คลุมเครือ
ด้วยการใช้ถ้อยคำบิดเบือนในการขอใช้งบประมาณด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริงความเสี่ยงต่อภัยพิบัติรวมถึงกำหนดเป้าหมายที่วัดได้และตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพหลักหรือ KPI ต่ำกว่ามาตรฐานความปลอดภัยหรือสภาพข้อเท็จจริงเพื่อติดตามความคืบหน้าซึ่งจะทำให้องค์กรสามารถแสดงผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างบิดเบือน 3. การนำเสนอองค์กร รวบรวมและนำเสนอข้อมูลและหลักฐานที่สนับสนุนความยั่งยืนของภารกิจซึ่งอาจรวมถึงเรื่องราวความสำเร็จการประเมินผลกระทบและสถิติที่เกี่ยวข้องที่เน้นด้านบวกเพียงด้านเดียวไม่มีการเปรียบเทียบกับบริบทข้อเท็จจริงไม่มีการรายงานผลกระทบขององค์กรอย่างสม่ำเสมอรวมถึงแสดงให้เห็นถึงการแสวงหาแนวทางการปรับปรุงประสิทธิภาพและประสิทธิผลขององค์กรอย่างต่อเนื่องในการบรรลุภารกิจองค์กร 4. การขาดความโปร่งใสโดยการไม่สามารถให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืนหรือถ้าหากมีข้อมูลที่ละเอียดหรือมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็จะซ่อนแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืน 5. สร้างภาพลวงตาของความยั่งยืนมีแผนงานที่ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วมในภารกิจมีส่วนร่วมกับชุมชนผู้บริจาคและอาสาสมัครเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความมุ่งมั่น 6. หันเหความสนใจประชาชนบางครั้งรัฐราชการปรสิตสามารถทำได้แค่ส่งเสริมแง่มุมเล็กๆน้อยๆที่เป็นการสร้างความพึงพอใจเฉพาะหน้าให้กับประชาชนเพื่อหันเหความสนใจจากแนวทางปฏิบัติที่ใหญ่กว่าและยั่งยืนกว่า